สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ป๊อบน้องอลินนะคะ ใช่ไหมวันนี้ก็ ไม่มีอะไรนะคะ ถ่ายชีวิตประจำวันเฉยๆ <laughs> ถ่ายให้แม่ๆได้ชม <laughs> ฮะ มาแล้วค่ะมาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็วมันยา อะไรอันนี้ไม้ ไม้เฉยๆไว้ตีอลิน <laughs> ไว้ตีอลิน อลินจะทำลายโอ้ยอย่าบุกระแตะใส่นะ <laughs> แปล บุกระแตะเท่ากับ อะไรนะแม่ บุกระแตะ แปลเป็นว่านะ บุกระแตะ เออเขาแปลว่าอะไรนะบุกระแตะ เออ เออใช่ใช่โยนดิน <laughs> เดี๋ยวแปลไว้ให้นะคะ เดี๋ยวกวยมอเดิน น้องพิงบุกระแตะแปลว่าอะไรเน่เน่แพทเน่ ขี <laughs> น้องพิงบุกระแตะแปลว่าอะไร แปลว่าโยนดินนะคะ ดูไม่กินของเขา ดูไม่กินของเขาสิอย่านะลินเรามีไม้นะ ดูค่ะดูรังนกมายาทำไมต้องเบียดขนาดนี้ด้วย แม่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  มีรังนกอยู่บนหัว <laughs> เมื่อกี้น้องพิงแกล้งนางมาค่ะเดี๋ยวนางทำ นางโมโหน้องพิงอยู่ค่ะเมื่อกี้น้องพิงก็เลยต้องถือไม้ <laughs> เมื่อกี้น้องพิงแกล้งนางแล้วนางก็โมโหน้องพิงนะคะ อะไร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  <laughs> เรามีไม้นะเฮ้ย เฮ้ยเรามีไม้นะ ต้องเป็นยาเนาะ เป็นยานี่เดินจนเป็นรูหมดเลยค่ะตรงนี้มันเป็นแอ่งเลยอะ ใส่น้ำเลยเนี่ย ใช่ไหมเป็นยา ยา ยา เบนยา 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 เบนยาพุงป่องเลยค่ะไปกินนั้นมา ไปกินอะไรมานะ พุงป่องเลยค่ะ ฮะ ฮะ อ๋อเออมวยจาม ซูดาซูดาซูดา ทำไมต้องเอาออกไปยินอย่างนั้นด้วยล่ะเฮ้ยถ้าเป็นแบบนี้มันจะไม่ชัดนะคะถ้าใกล้ๆมันถึงจะชัดเนี่ยมันจะแบบมันจะเบลอๆแต่ถ้าอย่างนี้มันจะชัด น้องไอ้อ้วนมายืนกินของเขาเฉยเลยค่ะ ดูค่ะไอ้อ้วน เราคืนดีกันหรือยัง <laughs> เราคืนดีกันหรือยัง เมื่อกี้น้องพิงแกล้งนางค่ะ นางโมโหแบบควัดเหวี่ยงหมดเลย ไม่ได้ถือโทรศัพท์นะคะเมื่อกี้ ถ้าถือนะ ตลกมากเลยนะเมื่อกี้อะน้องพิงแค่ไปจับตูดนิดหน่อยเองก็เหวี่ยงใส่แล้ว <laughs> แน่แน่แน่แล้วก็กลัวเธอเหมือนกันนะอลิน แม่ แม่ว่ารอเนี่ย <laughs> อย่านะ อย่านะ <laughs> โอ้ยอ๋ออยากอันนั้นโอ้ยก็ อุ้ยตกหลุมค่ะนี่ หลุม ลินอย่านะ เราเป็นพี่น้องกันนะ รู้ไหม เฮ้ย รู้ไหม <laughs> ดูแก้มอันป่องๆนั้นสิ น่าหยิกจังเลย น่าหยิกจังเลยค่ะ แก้มนั้นอะ แม่นบอก โอ้ ติดพี่เบญญามากๆ ใช่ไหมลิน ติดพี่เบญญาถึงขั้นมานอนด้วยกันนะคะ มันไปนอนแล้วกับแม่อะ แม่ หนูขออยู่กับพี่สาวอย่างเงี้ย เราจะไปย้ายบ้านจากตรงนู้นมาอยู่ตรงนี้ ใช่ไหมลิน ลินย้ายบ้านมาแล้วใช่ไหม <laughs> ดูรังนกนั่นสิ <laughs> ดูท่ากินของนางนะคะ เหมือนเคนจริงๆเลย เหมือนพ่อเคน เหมือนกัน เหมือนกันมากๆ เคนเวลายืนกินเนี่ย ก็จะเอาขาพิงนะคะ เอาขาพิง รังนกตกแล้วค่ะ <laughs> ที่จริงมันไม่ใช่รังนกนะคะ น้องพิงแซวเล่น ที่จริงมันคือหญ้า แล้วสิพิษ สิพิษ สิพิษครับเร็ว พิษ ไม่สนใจค่ะ <laughs> ไม่สนใจเลย ฮะ สิพิษ สิครับหน่อยเร็ว ครับหน่อย ครับหน่อย ไม่สนใจ เฮ้ย เฮ้ย ลินอย่าเล่นที่เผลอนะเว้ย <laughs> ลินอย่าเล่นที่เผลอนะเว้ย เราตั้งหลักไม่ทัน แกต้องให้เราตั้งหลักทันหน่อย เข้าใจ เด็กน้อย แกรู้ไหมแกเด็กกว่าเรากี่ปีแกรู้ไหม แกอย่าซ่านะเว้ย แต่แกก็ตัวใหญ่กว่าเราอยู่ดี ถึงจะเด็กกว่าหลายปีแต่ตัวใหญ่กว่านะคะเนี่ย ทับทีเดียวมีแบน เนาะ เนาะลินเนาะ เนาะลินเนาะ สอบถามเลยเร็ว วันนี้มา <laughs> ไอลินน่ารักจังเลย ฮะ ดิงโบ <laughs> ฝุ่นมาจากไหนเนี่ย ฝุ่นมาจากไหนเนี่ย เฮ้ยดูแก้มสิแก้มหน้าหยิกมากๆเลยอะ ลิน โอ้ดูพุง เรียนยานะ ขาเมื่อกี้ขามีสะกิดด้วย เราดีกันแล้วนะ <laughs> นะคะ เนาะปัญญาเนาะปัญญา ปัญญามานี่มา มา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  เร็ว โอ้ พุงโดนหน้าเอ้ยน่ารัก <laughs> ลื่นจังเลย <laughs> ขมิบพุงด้วย <laughs> เฮ้ยชอบใจอุ้ยขมิบว้ายอย่า ทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย ฮะ ทำไมเป็นแบบนี้ ดูหาง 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 เขาไปกินด้วยกันแล้วค่ะ จะมาถ่าย ลายลิน ไล เรามาถ่ายเฉยๆอย่าเดินตามแบบนี้สิ ดูแล้วก็มาขังไว้ดู เฮ้ยอะไรแบบนี้ <laughs> อะไรแบบนี้ จับไม่ได้ค่ะอายา ดูหาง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 มันหางหมูเลย เบนยา เอ้า พุงก็ตา โอ้ พุงชนแทบล้ม แม่มาปรุงไอ้จุกแค่ให้มือเบี้ยละ
ไหนก็ใจเย็นจัด
<laughs> แค่พุงมาสกินนิดเดียวอ่ะจะล้มค่ะ คือมันโผล่ออกมาเนาะ มันโผล่ออกมา ไปหาแม่ละ ไม่ใช่แม่เธอนะแม่เราออกไป <laughs> ไหนเดี๋ยวนี้เขาไม่สนใจแม่ตัวเองแล้วค่ะ เขาไม่สนใจแม่ตัวเองแล้วเขาสนใจแม่คนอื่นแล้วก็เป็นยาแค่นั้นดูแม่ตัวเอง ลูกทรพี <laughs> ลูกทรพีนะคะ
เยอะอันขนมกูกระโดดพุงนอกนะพิงนะจะหน่อยกีดนะ
<laughs>
มันไม่เรื่องเลยหนู
แกไปดูใครมาฮะ
ไม่ใช่เรื่องนะคุณหนูแม่นะ
ยีเมก็ได้อยู่วะเมธัญพรอยู่บ่เผื่อพี่เจก็กระโดดธัญพรวะ เดี๋ยวน้องพิงใส่ซับไปให้ <laughs> เผื่อแม่อยากรู้นะคะ เพราะว่า มีแม่ท่านหนึ่งที่บอกว่าน้องพิงแปลภาษาสวยหน่อยเดี๋ยวน้องพิงจะใส่ให้นะคะ
กันไรไอ้ป้อมให้บอก เธอจะเปลี่ยนชนะนะพี่
หนึ่งบ่ สู้ป่ะสู้ป่ะ <coughs> ลิน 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 ไออ้วน <laughs> ก็ เรื่อยเปื่อยนะคะวันนี้เราก็เรื่อยเปื่อยเนาะ นอกเป็นยา สูงมากเลย เฮ้ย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 ตกใจหมด เดี๋ยวนี้ก็ถอยหลัง <laughs> อ้าว ขอบคุณค่ะเอ้ย
เอาแม่ฮักยาคือหน่อย นี่คือเราเคยเป็นแม่วิโค
กี่ จีน่า
ไอ้ก็ไร คงหายทำ บาลอยเม็ดแดงจริง
200 เมตร ให้ปัง <laughs> เห็นกล้องอย่างเงี้ยวิ่งผ่านกล้อง ก็ขอให้มา <laughs> นะคะอ่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวน้องพิงไปแล้วนะคะแม่ๆสำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่ป๊อมน้องอลินเป็นกำลังใจให้น้องพิงด้วยนะคะแล้วก็วันนี้ก็บ๊ายบายนะคะ see you ค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะบ๊ายบาย อุ้ย เป็นยาตด <laughs>